สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ตอนนี้ก็ นำพาพี่น้องท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดนะครับ เรามาดูการ เคลียร์ลิงหน้างานครับผม นะครับของ แมคโครเล็กครับ KUBOTA นะครับ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม นะครับผม นะฮะหรือเจ้าคิดครับ นี่ฮะมาดูสมรรถนะนะครับ ความคล่องตัวความแรงของปั๊มนะครับ ของ KUBOTA เขานะครับ นี่ KUBOTA นี่ไม่ใช่ว่า ทำได้แต่รถกงรถเกี่ยวนะแมคโครนี่ก็มีแล้วนะครับ แทรกเตอร์ก็มีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีรถอะไรอีก จะมีรถบด KUBOTA ไหมเกรดเดอร์ KUBOTA ไหมเรามารอลุ้นกันนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็ เป็นที่ฮิตติดตลาดมากที่สุดนั่นก็คือแมคโครเล็กครับ เป็นรถที่ ตามไซต์งานก่อสร้างหลายๆไซต์นะครับ พึงมีไว้ติดหน้างานนะครับผม นี่ครับ มาดูความ คล่องตัวนะครับในการทำงาน แล้วก็ ระบบ นิ่มมากครับ โอ้เสียงเครื่องนี่เบามากเลย ผมไม่รู้ว่าพี่เขาตั้งโหมดอะไรนะ นี่ ทางทีมงานโทรหนึ่งเรานี่ก็ถ่ายเจ้า ส้มลายเจ้าวาเลนไทน์แล้วก็ทีมงานเราไปนะครับ ส่วนอินดี้สายจวดนี่ก็มาถ่าย KUBOTA นี่แหละ <laughs> เดี๋ยววันวันพรุ่งนี้วันมะรืนครับเจอกันที่กำแพงแสนนะ กับดัมซิ่งดินด่วนนี่ได้ข่าวว่าดินด่วนจะมากำแพงแสนนะครับ นี่ ระวังท่อประปานะลูกพี่ ท่อประปายิ่งอยู่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แถวนี้ โอ้นี่ครับ นี่มีไว้ติดบ้านท่านไม่ผิดหวัง <laughs> กับเจ้า KUBOTA โอ้นุ่นเคลียร์ลิงมาจากตรงนู้นครับ นู่น สงสัยนี่ต้องมี งานเทแน่นอนเลย เพราะว่าตอนนี้ปรับสภาพนะครับปรับพื้นที่เมื่อก่อนตรงนี้ผมใช้จอดรถเนี่ยแถวนี้ แถวนี้ผมจะใช้ ผมจะเอารถมาจอดครับรถรถที่อู่นะครับมาจอดเพราะว่าเมื่อก่อนรถ เยอะมาก รถที่ทำงานเยอะ หมายถึงลูกค้าที่เอารถมาซ่อมแล้วมันพื้นที่ตรงหน้าอู่ตรงนู้นอ่ะมันจอดไม่พอครับก็จอดเรียงเรียงเรียงถนนมานี่แหละแล้วก็ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยผม ตอนที่อ่า รถมันเยอะๆแล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันไม่รกเนี่ยตรงนี้พวกผมเอามาจอดทีห้าหกคันนะครับต้น อ่าเขาเรียกว่าต้นมะขามเทศเนี่ยก็ยังไม่ได้โตขนาดนี้ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับ ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่ เอาลงเลยลูกพี่ แต่ว่าอย่าไปโดนรถเขาก็พอ นี่ครับ ตรงนี้นี่อ่า มันเป็นที่ของ อ่า พี่แหม่มนะครับเป็นที่ของพี่แหม่มผมไม่รู้ว่าเขาขายไปยังเมื่อก่อนที่ที่เป็นที่ที่ของเจ๊แหม่มเขาพวกผมก็เอามารถมาจอดเขาก็ให้จอดนะครับ โอ้ โอ้เด็กแว้นครับแว้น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  <laughs> เอา กบเสียงแมคโครหมดเลย ไม่ได้ยินเสียงแมคโครเลย เจอ เจอเสียงเครื่องตัดหญ้ากบหมดเลยครับสายแว้นสายแว้น ทำอะไรน้อนี่น้อ ปั๊มสายร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อืม มาดู การทำงานนะครับวันนี้พามาดูการทำงานของKUBOTAครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานเขต <laughs> นี่ครับ โอ้ย นี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบของเขานะโอ้ยโอ้ยคมมากเลยตัดชวบชวบชวบเลย เหวี่ยงแบบ อันตรายนะครับ ถ้าในกรุงเทพเราเนี่ยตัดอย่างเงี้ยอันตรายมากเพราะว่า เศษ เศษขวดเศษแก้วมันเยอะนะครับ นี่เขาต้องระวังระวังนะครับ เฮ้ยมาดูนี่ดีกว่า อยากขับอะนะ แต่ถามว่าผมเคยขับไหมผมเคยขับนะ ผมเคยขับของ บริษัทโรงโม่โชคชัย อยู่ตรงเลียบคลองมหาสวัสดิ์ครับตอนนั้นไปขอขับ ของพี่เขาเล่นรู้จักกันครับก็เลยไปขอขับของพี่เขา นะครับ นี่ แต่ว่านิ่มมากเลยเพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าเนาะ โอ้ยแจ๋วเลยครับ ถ้ามีตังก็อยากจะได้สักคันนะผมอันนี้จริงๆนะครับผมเป็นความความฝันของผมเลย ผมอยากได้แมคโครเล็กKUBOTAนี่แหละ เห็นเล็กๆจิ๋วๆขนาดนี้นะครับราคาเป็นล้านนะพี่น้อง นี่ครับราคาเป็นล้านนะครับอยู่ที่หลักล้านนะฮะ ราคาเขา อยู่ประมาณ ถ้าตัวเล็กตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าล้านสี่หรือเปล่า แต่ว่า อย่างเงี้ยหาเงินง่ายนะครับแมคโครเล็กตัวนี้หาเงินง่ายเนื่องจากว่า อ่าพื้นที่แคบๆพื้นที่เล็กๆนะครับเคลียร์ลิงหน้างานเนี่ยตอนนี้คือ ต้องใช้รถพวกนี้แหละเข้าไปนะครับ แมคโครเล็กแทรกเตอร์นะครับแทรกเตอร์เล็กๆดูความแรงของเขาเลย นี่เป็นไงครับต้นกระทงกระถินมึงไม่ต้องอยู่แล้วมึงออกไปเลย นะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณไปทาง พี่โซเฟอร์แมคโครด้วยครับ ที่อนุญาตนะครับให้ อ่าถ่ายทำนะ ให้ได้ถ่ายทำ อ่ารถเขาแล้วก็ตัวพี่เขาด้วยครับปกติแล้วนี่ถ้าในกรุงเทพนี่ จะถ่ายอะไรนี่เราต้อง ถามให้มั่นใจก่อนนะครับเอาให้ชัวร์ๆก่อนเพราะบางทีเขาไม่ไม่อยากให้เราถ่าย นะอันนี้พี่เขาบอกถ่ายได้ไม่เป็นไรถ่ายเลยก็ขอบคุณไปยังพี่โซเฟอร์ด้วยนะ ไม่มีเครื่องดื่มมาให้เลย สงสัยต้องเอาเครื่องดื่มมาให้แล้ว นะถือว่าเป็นน้ำใจน้ำใจ นะครับเราก็ได้คลิปนะครับ โอ้เตียนเลยครับสะอาดโล่งเลยนะฮะ เป็นแบบตู้แอร์ก็มีนะครับตู้แอร์นี่น่าจะแพง แพงกว่าแต่ คันนี้เยอะ แต่ผมว่าถ้าไม่ต้องขับตู้แอร์หรอก เอาแบบเปลือยๆอย่างนี้แหละ มันค่อยนี่ดี แต่ว่าถ้าตรงไหนมีรัง ผึ้งรังมิ่มนี่รังแต่รังตอนนี่โอ้ย อืม เอา ดูดิ กิ่งใหญ่ๆเป็นไง อู้ ระวังลูกพี่ระวัง โอ้โหกำลังเหลือหลาย โอ้สุดยอดเลยครับ เหมือนแบบ เหมือนเหมือนเขา ไม่ได้ออกแรงอะไรมากมายเลยเสียงเครื่องนี่แบบ เงียบมาก จะดันอะไรยังไงนี่ ไม่มีเสียงเสียงหอนของปั๊มเลยเนาะ โอ้ดีจริงๆเลย ของเขาดีจริงๆ ก็น่าจะเคลียร์หมดนี่แหละครับไปหมดเลยป่าเนี่ย เอาเลยลูกพี่จะได้โล่งๆหน่อย ทัศนียภาพจะได้แจ่มๆนิดนึง เนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย อุ้ยเดินดันเลยยังไงอะ เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ใช้งานก็ใบมีดนะไงใบมีดอะ โป๊ะ โป๊ะโอ้โหเหนียวน่าดูเลยต้นกระถิน ต้องล้วงหน่อยล้วงหน่อย เครือไม้นี่ตัวดีเลยนะ อืม ผมไม่รู้ว่าเขาจะขุดหลุมฝังเลยหรือว่าจะโกยตักไปทิ้งไม่รู้นะครับ นี่ แม่คล่องดีมากเลย มึงไม่รอดมึงไม่รอด ไอ้ต้นกระถินมึงไม่รอดแน่นอนนี่หักทิ้งเลยลูกพี่เออ เออ เออ จะสู้เราได้ไงวะ นี่ เรียบร้อยเลยเออระวังสายไฮดรอลิก โอ้แต่เขาเก็บสายได้เรียบร้อยมากเลยนะแมคโครเล็กเนี่ย ดูดิสายเขานี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย ไปมุดเข้าไป มุดเข้าไป นี่ครับ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ <laughs> อืม ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม เอาหักมันลงไปลูกพี่เออ อย่าให้มันเหลือรอดเอาให้มันเตียนไปเลย นั่นแหละแจ๋ว นะ หน้าที่เราคือทำลาย จอมทำลายล้าง นี่ครับ เดี๋ยวอีกถ้าเขามาลงดินมาถมดินจริงๆนี่ รถที่จะอยู่หน้างานจริงๆก็จะเป็นแมคโครใหญ่นะ เขาน่าจะเอาแมคโครใหญ่มาลงนะครับ เพราะว่าถมดินในกรุงเทพนี่ส่วนมากแล้วจะจะต้อง ถมสูงแล้วก็แต่งทรงด้วยนะครับ อืม ลุยมันเข้าไปลูกพี่ลุยมันเข้าไป โอ้ก็ดู อุ้ยเหี้ย ขวดเขิด โอ้ อุ้ยขวดเต็มเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้ขวดขวดอะไรนะ ขวดเบียร์นู่นอ่ะ เต็มเลย อุ้ยไม่แตกเฉยเลยรถแมคโครเก่าไงไม่แตกขวดนี่เหนียวเนี่ยนู่นขวดหนึ่ง โอ้ยงัดอย่างเดียวเลย งัดกระจาย งัดเข้าไปลูกเพ่งัดเข้าไป <laughs> นี่ฮะ โอ้ยไม่รอดฮะยังไงก็ไม่รอดรับรองกระจายแน่นอนนะฮะ นี่ ความแข็งแกร่งนะครับ นี่ข้างๆนี่ก็จะเป็นเต็นท์รถ ของบ้านเฮียเขานะครับนี่บ้านนี้ นะครับผม เฮียบ้านนี้ใจดีครับ สนิทกัน นี่โอ้เสียงเครื่องนี่ผมถูกใจเสียงเครื่องมากเลยนิ่มมากอ่ะ มันมีตัวที่ใหญ่กว่าตัวนี้อีกนะของ KUBOTA นะ นี่โอ้ยแจ่มเลย ตะลุยเข้าไป อ่า อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขออนุญาตฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาเครื่องดื่ม นะครับมาให้พี่เขา นะเดี๋ยวให้ ให้ด้วยพลัง เอ็ม สักหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเอาพลัง เอ็ม มาให้พี่แกเพราะว่า ขอบคุณที่แกให้ถ่ายทำนะครับ ให้ถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวจะพามาดูต่ออีกหนึ่งคลิป ต่อไปนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ